คนโสดแล้วมีสิทธิ์ไหมคะ คนโสดแล้วมีสิทธิ์ไหมคะ มีแน่นอนค่ะ Audition Fan Meeting งานนี้หนุ่มหล่อสาวสวยเพียบ
โสดค่ะ
โสดค่ะ
โสดครับ
โสดค่ะ มาจีบได้เลยนะคะ welcome
มีแฟนแล้วค่ะ ไม่ได้มาค่ะ ถ้างั้นนับเป็นโสดได้ไหมคะแบบนี้
ใครที่โสดอยู่ไม่โสดกันแล้วนะ งานเนี้ย แหมจอยกันใหญ่เลย สนุกไปกับมินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษจากซีดีกันทีและนารา ได้ฟังเพลงความรักฉันคือเธอในเวอร์ชันของพวกเขาด้วย
แค่เพียงรู้ว่าเธอคือความรัก ความฝันและความจริงฉันมีเธออยู่เคียงข้างกาย แค่นี้ก็คงเพียงพอกับคนที่ไม่เคยเชื่อว่าความรักแท้มีจริง
งานเนี้ยเขามีประกวด Show Me Your Fashion กันด้วยนะ แบบตัวเป็นๆเลยทีเดียว แต่ละคนน่ะ สุดปังค่ะ มี spoil roadmap แอบบอก Audition เขามี collaboration กับ Art Toy Designer ชื่อดังโฟริน และแบรนด์เสื้อผ้า street fashion คิวบอยจะออกมาในรูปแบบไหน ต้องติดตามกันให้ดีนะคะ ใครอยากดูดวงเรื่องความรัก Audition จัดให้ค่ะ ดูดวงกับแม่หมอให้ฉ่ำกันไปเลย มางาน Audition Fan Meeting ไม่มีกลับบ้านมือเปล่ากันแน่นอน เพราะกิจกรรมแจกไอเทม เพียบ จะเล่นจะเต้นก็จัดกันไปเลยค่ะ แต่แอบบอกบางคนไม่ได้กลับไปแค่ไอเทมนะคะ เขามี เอ้ย ไม่บอกดีกว่า ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตาม Audition Fan Meeting ครั้งต่อไป จะมีอะไรเซอร์ไพรส์รอดูได้เลยจ้า